สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อว่า นางเพ็ญศรีทองภูเป็นประธานกลุ่มทอผ้าบ้าน ทอกลุ่มทอผ้าไหม บ้านสารพัฒนาหมู่ สิบเก้า ตำบลวังแสง
กลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านสารพัฒนา ก่อตั้งขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ตั้งบ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ที่ สิบเก้า บ้านสารพัฒนา ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม การทอผ้าของหมู่บ้านสารพัฒนา มีมาแต่โบราณสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย แล้วเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ หลังจากผู้สืบทอดได้เสียชีวิตไป นางเพ็ญศรีทองภู ประธานกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสารพัฒนา ได้เข้าฝึกอบรมเรียนรู้เกี่ยวกับทำผ้าไหม เพื่อพัฒนาผ้าไหมให้ดียิ่งขึ้น จนมีความรู้ความสามารถมากขึ้นกว่าเดิม โดยแต่ละครัวเรือนในหมู่บ้านก็ทำเป็นบางส่วน จำนวนไม่มากนัก เลยรวมกลุ่มเพื่อทอผ้าและเผยแพร่ออกสู่อาชีพเสริม ส่วนรุ่นเก่าระดับฝีมือไม่กี่คนต่างทอผ้าอยู่ที่บ้านและขายเอง ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็มีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนเรียบร้อยแล้ว และได้รับอนุญาตให้แสดงเครื่องหมายมาตรฐานผลิตชุมชนในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และยังได้งบประมาณมาสนับสนุนเพื่อส่งเสริมกลุ่มอาชีพทอผ้าไหม จากสหกรณ์การเกษตรเมืองจังหวัดมหาสารคาม และสหกรณ์การเกษตรอำเภอแกดำ โดยการซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์และกล่องบรรจุภัณฑ์ ต่อมาทางพัฒนาการอำเภอมาสนับสนุนให้ก่อตั้งกลุ่มขึ้นเพื่อขอรับการสนับสนุนจากทางการ ส่งไปอบรมศึกษาดูงานและส่งเจ้าหน้าที่มาฝึกสอนให้ความรู้ในการทอผ้าในขั้นตอนต่างๆ และในการเผยแพร่ผ้าทอ การนำเสนอผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้น่าสนใจ เพื่อที่จะได้นำความรู้ที่ได้อบรมศึกษาดูงานมาพัฒนากลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่ให้มีคุณภาพที่ดียกระดับผ้าไหมให้มีคนรู้จักมากขึ้น กลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านสารพัฒนาได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ระดับ สี่ ดาว ประเภท ผ้า เครื่องแต่งกาย ตามโครงการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ไทย โอท็อป Product Champion ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันกลุ่มอาชีพทอผ้าไหมได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง สมาชิกในกลุ่มได้แยกออกไปทำที่บ้านใครบ้านมัน เมื่อทำเสร็จก็นำมารวมกันที่กลุ่มเพื่อจัดจำหน่ายผ้าไหมให้กับร้านตัดเสื้อผ้าต่างๆ ออกบูธนำเสนอผลงาน เป็นศูนย์การเรียนรู้ศึกษาดูงานให้กับองค์กรต่างๆ จนทำให้สมาชิกในกลุ่มทอผ้าในชุมชนได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากแต่ก่อน และสมาชิกในกลุ่มทอผ้าไหมมีความสามัคคี มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น สมาชิกผู้สูงอายุในกลุ่ม ไม่เกิดความเหงาในวัยผู้สูงอายุ และรักษาอัตลักษณ์ของคนในชุมชนที่สะท้อนถึงภูมิปัญญา วิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี และจนนำไปสู่การสร้างงาน สร้างรายได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ